รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกิจการกระจายเสียงหรือวิทยุเนี่ยมันก็จะเป็นวิทยุของหน่วยงานรัฐ ซึ่งรัฐจะต้องเป็น สื่อในการพูดเท่านั้น แต่เมื่อเรามีวิวัฒนาการรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเริ่มเปิดโอกาสให้คลื่นความถี่เสมือนกับเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติ ประชาชนสามารถใช้สื่อได้ คนก็เลยแห่อยากที่จะมีสื่อหรือมีวิทยุเป็นของตนเอง จริงๆถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งอย่างที่ทางท่านวิทยากรพูด หลังจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเกิดวิทยุในลักษณะวิทยุท้องถิ่น นะครับ หรือที่เรารู้จักคุ้นเคยกันในแง่ของวิทยุชุมชนเนี่ยเป็นประมาณ เริ่มต้นจากหลักพัน สองพัน สามพัน จนพีคสุดเนี่ยผมเชื่อว่า แปดเก้าพัน ซึ่งเป็นวิทยุในลักษณะที่ว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าวิทยุที่ ที่แบบไม่ได้รับอนุญาต แต่ความหมายจริงๆคือคือยังไม่ได้รับอนุญาตอย่างแท้จริง เป็นการอนุญาตใช้แบบเป็นชั่วคราว นะครับ มาโดยตลอดเป็นในลักษณะนั้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าบังเอิญบังเอิญหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งหลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย หลังจากที่เรามีการยุบ กรมไปรษณีย์โทรเลขก็จะต้องมีคณะกรรมการที่ดูแลทางด้านกิจการกระจายเสียง นะครับ ซึ่งเป็นกิจการ ทางด้านกำกับดูแลสื่อสารวิทยุแห่งชาติเนี่ยไม่เกิด มาเกิดแต่การกำกับโทรคม มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตตรงนี้ได้ จนมาเกิดกสทช.ที่รวมการกำกับดูแลทั้งโทรคมและก็กระจายเสียงขึ้นเป็นหน่วยงานเดียวกันในปี
ไม่รู้สึกอะไรตอนนี้นะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เกิดเรื่องกสทช.ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สายน้ำไม่มีไหลกลับ
ก็เริ่ม หลักการในการเกิดกสทช.ก็คือเพื่อให้มากำกับดูแล กิจการกระจายเสียงโทรทัศน์โทรคม แล้วก็มาบริหารคลื่นความถี่ นะซึ่งเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติเนี่ยให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ด้วย ไม่ใช่แต่หน่วยงานรัฐมาครอบครอง ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ประชาชนจะมีส่วนร่วม ในการกำกับดูแลกิจการสื่อสารได้เนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทานมาสู่ระบบใบอนุญาต ซึ่งช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเมื่อเกิดกสทช.เนี่ย ต้องถือว่า กิจการสื่อสารวิทยุกระจายเสียงของเราเนี่ย ยังไม่สามารถเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทานมาสู่ระบบใบอนุญาตได้ เปลี่ยนผ่านได้แก่เพียงแค่ครึ่งเดียว ในที่นี้ก็คือสถานีวิทยุหลักซึ่งเป็นวิทยุของภาครัฐเนี่ย เพิ่งมาเปลี่ยนผ่านได้ในยุคปลายกสทช.ชุดที่แล้ว ซึ่งมีการให้ใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นอสมทไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นการให้ใบอนุญาตเฉพาะวิทยุหลัก จำนวน สามร้อยสิบสาม สถานี ซึ่งวิทยุหลักพวกนั้นไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์หรือวิทยุของกองทัพต่างๆ ก็จะได้รับใบอนุญาตเป็นในลักษณะสาธารณะ ส่วนวิทยุที่เป็นธุรกิจอย่างเช่น อสมท ก็จะมีตามกฎหมายต้องให้ประมูล ก็มีการประมูลไป ก็จะได้
เมื่อคืนก็เสียเยอะเลย
ใบอนุญาตไป ไปเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ยังคงเหลือแต่วิทยุที่เรารู้จักกันในนามวิทยุท้องถิ่น ยังคงไม่ได้รับใบอนุญาตอยู่ แต่โดยมีมาตรการคือกำหนดว่าให้ทดลองออกอากาศได้
อย่างน้อยก็เสียผอ.
ในสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คิตตี้
ซึ่งช่วงที่ผมมารับตำแหน่งเนี่ย ทุกคนเรียกร้องกับผมว่า ขอต่อปีต่อปี ขอต่อปีต่อปี อย่ามาเข้าสู่ระบบ ไม่ต้องการเข้าสู่ระบบ เพราะเข้าสู่ระบบแล้วมันยุ่งยากวุ่นวายนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันก็มาเรียกร้องกับผมว่า คุณต้องส่งเสริมที่ต้องส่งเสริมที่ทำไมไม่ส่งเสริม ผมจะอยู่ได้ยังไง คือ คือผมก็ไม่อยากจะพูดนะ ในใจลึกๆผมก็พูดตรงๆนะ มันขัดแย้งกันเอง
อืม
คุณอยากให้ผมส่งเสริม แต่คุณไม่อยากเข้าสู่ระบบ
อืม
แล้วผมจะไปส่งเสริมได้ยังไง นึกออกไหมครับ คือ คืออันนี้บางทีมันขัดแย้งกันในตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็กัดฟันนะ ผมก็ ผมบอกว่าผมไม่ส่ง ผม ผมไม่ต่อแล้ว ยังไงถ้ากฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย เพราะนั้นสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมีตัวเลขอยู่ จากประมาณ เจ็ดแปด พัน มาสิ้นสุด สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีสถานีวิทยุทดลองออกอากาศอยู่จำนวนทั้งสิ้น สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานี โดยแบ่งเป็นสถานีวิทยุสาธารณะ ห้าร้อยสี่สิบแปด สถานี สถานีวิทยุชุมชน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สถานี และสถานีวิทยุที่เป็นประเภทธุรกิจเนี่ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง สถานี ผมบอกว่า สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานีเนี่ย หากคุณไม่ขอเข้าสู่ระบบ คุณจะต้องยุติการออกอากาศภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งในการขอเข้าสู่ระบบนั้น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อกฎหมายบังคับว่าหากเป็นประเภทธุรกิจ คุณต้องเข้าสู่ระบบการประมูลนะ แต่ถ้าเกิดเป็นชุมชนสาธารณะ คุณก็มาใช้ในลักษณะเหมือนกับว่า beauty contest ไม่ต้องประมูล เราก็ออกหลักเกณฑ์ตรงนี้ไป ถูกไหมครับ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เราประสบมาโดยตลอดก็คือว่าจำนวน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานีเนี่ย กสทช.สามารถจัดสรรคลื่นความถี่ที่เป็นทรัพยากรของชาติเนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ตามจำนวน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานีนี้หรือไม่ ซึ่งบังเอิญก็ด้วยความเคารพ ทุกคนเรียกร้องว่าเคยอยู่ยังไงก็ต้องจัดสรรให้ผมอย่างนั้น ถูกไหมครับ อันนั้นคือคุณเรียกร้อง คือ คือถ้าผมพูดตรงๆ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น คือเหมือนคุณเหมือนเรียกร้องเอาแต่ตัวเอง แต่คุณไม่ได้ดูบริบทของสภาพความเป็นจริงของ ของกฎหมายที่กำหนดว่าผมเนี่ยจะสามารถจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานีให้ทุกคนได้อย่างไร ในเมื่อได้บอร์ดชุดที่แล้วได้มีการจัดสรรคลื่นความถี่ให้กับวิทยุหลักไปแล้วถึง สามร้อยสิบสาม สถานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล ผมพูดง่ายๆแบบไม่ต้องใช้เทคนิคมาก เนื่องจากว่าในเชิงเทคนิควิทยุ เอฟ เอ็ม เราเนี่ยเราเป็นแบบระบบอนาล็อก โดยการจัดสรรคลื่นตั้งแต่ แปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ เพราะนั้นเราซอยทางเทคนิคเราซอยได้อย่างเก่งก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ลิมิตสูงสุดของพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลถามว่าได้กี่สถานี มันก็คือสูงสุดไม่เกิน แปดสิบ สถานี ซึ่งบอร์ดชุดที่แล้วท่านได้จัดสรรให้กับวิทยุหลักไปหมดแล้ว นึกออกไหมโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าจาก สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สถานีเนี่ย ผมเสนอคลื่นให้ได้เพียง สามพันสามร้อยสี่สิบหก คลื่นความถี่ ทั้งๆที่ในทางเทคนิคทีแรกนะครับ ถ้าจะจัดสรรแบบตามที่สากลกำหนด ไอ ที ยู กำหนด ประเทศไทยจะมีคลื่นวิทยุได้ทั่วประเทศ โดยปราศจากการรบกวนเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย กว่าสถานีเอง คลื่นเอง แต่เราก็อลุ่มอล่วยกันหลังจากไปรับฟังความคิดเห็น ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองพัน กว่า จนมาสุดท้ายต้องยอมรับการรบกวนกันหน่อยนะ นะ แต่เดี๋ยวคุณไปดิวกันเอง ก็จะได้สูงสุด สามพันสามร้อยสี่สิบหก คลื่น โดยแบ่งเป็นคลื่นชุมชนสาธารณะ แปดร้อยสามสิบเก้า คลื่น แล้วก็คลื่นธุรกิจ สองพันห้าร้อยเจ็ด คลื่น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า demand กับ supply เนี่ย ถ้าภาพรวมแน่นอน demand กับ supply เนี่ยไม่สอดคล้องกัน แต่บังเอิญอันนี้ก็ต้องขอบคุณกฎหมายนะครับ กฎหมายกำหนดให้ต้องจัดสรรให้ประเภทชุมชนสาธารณะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าประเภทชุมชนสาธารณะเนี่ยมีได้ถึง แปดร้อยสามสิบเก้า สถานี ในขณะที่ชุมชนสาธารณะเดิมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทชุมชนเนี่ยมีน้อยกว่า จะไม่สอดคล้องเฉพาะประเภทธุรกิจนะ อันนี้คือภาพที่เห็น เพราะฉะนั้นภาพของคนมายื่นจริงๆ ก็กลายเป็นว่าถึงเวลามายื่นจริงนะฮะ จาก สามพันสามร้อยสี่สิบหก คลื่นเนี่ย มายื่นจริงๆ เพียงแค่ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า คลื่น ขาดไปเกือบพัน อย่างที่ท่านว่า และสิ่งที่ขาดไปเกือบพันเนี่ย เป็นที่น่าสังเกตว่าคลื่นเหลือประมาณไม่ถึงพัน ประมาณ เจ็ดร้อยหนึ่งคลื่นนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยหนึ่ง คลื่นนะครับ แล้วเป็นคลื่นชุมชนสาธารณะเนี่ยที่เหลืออีก สองร้อยสิบหก คลื่น นั่นหมายความว่าอันนี้เป็นที่น่าแปลกใจว่าจริงๆคลื่นชุมชนสาธารณะเหลือ จะมีประเภทธุรกิจที่เดี๋ยวต้องมาสู้กันตอนประมูลนะ นะ อันนี้คือข้อสังเกตข้อที่หนึ่ง ข้อสังเกตข้อที่สองคือว่าคนที่มายื่นใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ามีทั้งรายเดิมแล้วก็รายใหม่ เดิมผู้เรียกร้องเนี่ยก็มาเรียกร้องกับผมว่าให้เฉพาะรายเดิมไปเลยสิ ให้เฉพาะรายเดิมไปเลยสิ แต่ในความเป็นจริงศาลปกครองสูงสุดเคยมีคำพิพากษามาแล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องเปิดโอกาสให้กับรายใหม่ด้วย อันนี้ก็เลยมีรายใหม่เข้ามาด้วย แม้ว่าเราก็อาจจะรู้กันนะว่ารายใหม่นี้อาจจะเป็นไปยื่นจดทะเบียนนิติบุคคลใหม่ อาจจะเป็นรายเดิม อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน ถือว่าตามกฎหมายก็ต้องมองว่าเป็นรายใหม่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสถานะปัจจุบันเนี่ยก็จะพบได้ว่าคนที่เข้าสู่ระบบนะครับจำนวนที่มายื่น คนที่ไม่มายื่นก็จะต้องยุติการออกอากาศ ณ ขณะนี้สถานะปัจจุบันก็คืออยู่กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ ว่าที่เป็นประเภทชุมชนสาธารณะเนี่ย อันนี้เราก็คาดหวังว่ารายเดิมที่มายื่นในแบบชุมชนสาธารณะเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร ยกเว้นอาจจะมีรายเดิมที่มายื่นในคลื่นที่ซ้ำกัน ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดู Beauty Contest ถูกไหมครับ ส่วนรายที่เป็นประเภทธุรกิจ อันนี้ผมก็ด้วยความเคารพ มันก็คงจะต้องมาใช้ตามกฎหมายว่าเป็นประเภทประมูล ซึ่งเรื่องนี้ผมพูดกับท่านเลยว่า ผมขอบคุณกฎหมายนะ คือ คือ คือบางคนอยากให้แก้กฎหมาย ว่าไม่ต้องประมูลได้ไหม แต่มุมมองผมนะ คือถ้าไม่แก้ประมูลเนี่ยผมปวดหัวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมาวิ่งกันอีลุงตุงนางเลย ถูกไหมครับ ว่าไอ้อย่างเงี้ยผมว่าดีกว่า แล้วในแง่การประมูลผมก็พยายามออกหลักเกณฑ์ให้ทุกท่านเนี่ย บางคนมากังวลว่าโอ้โหประมูลแล้วจะไปสู้กับนายทุนได้ไง หลักเกณฑ์ไม่ทราบว่า ห้าสิบ ท่านเนี่ยไปฟังผมออกหลักเกณฑ์ไหม ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเดิมท่านทดลองออกอากาศเนี่ย ท่านจะต้องเสียค่าทดลองออกอากาศรายปี ปีละ หนึ่งหมื่น บาท ถูกไหมครับ เป็นประเภทธุรกิจ เห็นไหม ผมไปประมูลเนี่ยผมบอกว่าราคาเริ่มต้นผมประมูลแค่ สองหมื่นห้าพัน แต่คุณได้ใบอนุญาตห้าปี ผมถามว่า ถ้าเกิดคุณโชคดีไม่มีคนประมูลเลยคุณได้ไปเลยเนี่ยดีกว่าคุณทดลองออกอากาศอีก ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันมีการแข่งขันอันนี้ผมก็ก็ต้องแล้วแต่คุณว่าคุณจะแข่งขันกันยังไง นะครับแต่ในเชิง ที่ผมออกหลักเกณฑ์ผมก็พยายามออกหลักเกณฑ์ให้ให้ส่งเสริมวิทยุท้องถิ่นจริงๆรวมทั้งประเภทธุรกิจผมก็บอกเลยว่า คุณห้ามได้มากกว่าหนึ่งสถานีนะถูกไหมครับเพราะว่าอยู่ดีถ้าเกิดหนึ่งนิติบุคคลประเภทธุรกิจได้มากกว่าหนึ่งสถานีเดี๋ยวก็เกิดนายทุนเข้ามาเยอะอันนี้ผมก็พยายามเอื้อให้ให้ พี่น้องที่ทำวิทยุตามท้องถิ่นจริงๆเนี่ยได้เป็นท้องถิ่นจริงๆในลักษณะนั้น แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้บางคนบอกว่ากลัวประมูลคลื่นเดียวแล้วแล้วคล้ายๆว่าสู้ไม่ได้ก็ไปผมก็ยังเปิดโอกาสให้คุณว่ามายื่นได้สองนะ แต่คุณสู้และชนะคุณต้องเลือกอันเดียวนะอันเนี้ยเราก็พยายามไม่รู้นะผมก็พยายามออก ประกาศให้เอื้อแต่จะมาเอื้อโดยที่ว่าไม่ให้เกิดการแข่งขันเลยผมก็ทำไม่ได้ไง นะผมก็ทำได้แค่นี้ถูกไหมครับตามตามที่ตกลง นะส่วนที่เป็น ชุมชนสาธารณะก็อย่างที่ว่าก็เดี๋ยวก็มา beauty contest กัน เพราะฉะนั้นสถานะปัจจุบันเนี่ยผมก็เชื่อว่า ในปีนี้ถ้าเกิดการให้ใบอนุญาตไปจริง ตัวเลขของวิทยุ ท้องถิ่น จะลดลง จาก สามพัน กว่า จะเหลือไม่เกิน สองพันหกร้อยสี่สิบห้า สถานีเพราะว่าเขามายื่นแค่นี้ แล้วทีเนี้ยยังมีคลื่นที่เหลือ ที่เป็นคลื่นที่ ตรงนี้ก็อีก คลื่นที่เหลือเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไปเหลือในท้องถิ่นที่ไม่มีคนสนใจแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของกสทช.ที่ว่าโดยเฉพาะประเภทชุมชนสาธารณะนะก็จะต้องมา ออกประกาศในการเชิญชวน ให้ มี คนสนใจเข้ามาดำเนินการตรงนี้เพิ่มเติมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าอันนี้คือสถานภาพปัจจุบันนะครับของกิจการกระจายเสียงประเภทวิทยุ เอฟ เอ็ม อนาล็อกนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆที่ก็
รอบรอบที่หนึ่งก่อนท่าน
ได้ครับ
ครับท่านธนพันธ์พูดเอ่อก็เข้าใจนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่าง process เนาะที่จะทำให้ทุกคนได้มีใบอนุญาตนะครับ แล้วก็ถ้าพวกเรายื่นทางเอ่อทางเอกชนเนี่ยก็ต้องดูว่าเดี๋ยวมีเรื่องการประมูลนะครับ แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน นี้ ห้า ปีใช่ไหมครับ ก็เฉลี่ยปีละ ห้าพัน บาทเนาะถ้าทดลองออกอากาศที่ผ่านมาปีละ หนึ่งหมื่นแล้วครับ โอเคครับ ก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเราประมูลได้เนาะแล้วก็ไม่มีใครมาแข่งกับเราเนาะ <laughs> ก็ดูแล้วจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็ก็มันคงหาคนแข่งก็ไม่มากหรอกมั้งนะก็อาจจะถ้าพวกเราเข้าสู่ระบบนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวรอบที่สองจะให้ท่านพูดว่าเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยกสทช.จะทำหน้าที่ส่งเสริมอย่างไรต่อนะท่านนะครับนี่ก็เป็นรอบแรกก่อนก็ที่ท่านบอกว่าเฮ้ยเข้ามาอยู่ในระบบมาให้ได้ก่อนเนาะแล้วกระบวนการส่งเสริมก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็ขอบคุณท่านธนพันธ์ครับท่านต่อไปเนี่ยเนื่องจากว่าเราพูดถึงเรื่องระบบนิเวศสื่อเนาะ